จะปลูกงอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์
คำว่าบอนไซเป็นภาษาญี่ปุ่น หมายถึงต้นไม้ที่โตในกระถาง บอนแปลว่ากระถาง ไซคือการปลูกต้นไม้ หลายคนเข้าใจผิดว่าการปลูกต้นไม้พันธุ์แคระคือบอนไซ แต่จริงๆ แล้วบอนไซคือการปลูกต้นไม้ในกระถาง ให้ออกมาหน้าตาเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นตามธรรมชาติ มีขนาดตั้งแต่เล็กจิ๋วสูงแค่ 2.5 เซนติเมตร จนถึงขนาดท่วมหัวผู้ใหญ่ โดยผ่านการตัดแต่งให้สวยงาม ดังนั้นต้นไม้เกือบทุกชนิดที่มีใบเล็ก และเป็นไม้ยืนต้น สามารถนำมาทำเป็นบอนไซได้ทั้งสิ้น เพียงแค่หมั่นให้น้ำทุกวัน ให้ปุ๋ยบ้างเป็นบางครั้ง ตัดแต่งให้อยู่ทรงและเปลี่ยนดินบ้าง เพียงเท่านี้เราก็สามารถชื่นชมความงามของบอนไซได้ตลอดไปแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีครับพี่เก่งครับ
อ้าวสวัสดีครับผมคุณเป้
พี่เก่ง
มายังไงครับเนี่ย
มาจากหน้าบ้านครับแอบบุกเข้ามาฮะ
โอ๊ต อ๋อแล้วตกใจเลย
หน้าบ้านแถวเกษตรนวมินทร์กลางเมืองพี่เก่งทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เอาครับ ก็นั่งดูรูปบอนไซนั่งดูวิธีการตกแต่งต่างๆเกี่ยวกับบอนไซ
เรื่องของการขายก็ทำในเน็ตด้วยป่ะครับ
ด้วยครับ
ตรงนี้เลย
ทางเน็ตทาง Facebook ทางอินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์
ที่บ้านเลย
ใช่แล้วครับ
ผมขอคุยกับคุณผู้ชมแป๊บนึงนะครับ
เดาเลยครับผม
คุณผู้ชมครับการปลูกบอนไซเนี่ยครับเป็นอาชีพที่เหมาะกับคนเมืองมากๆนะครับเพราะว่าใช้พื้นที่น้อยแล้วก็แถมยังเป็นการสร้างรายได้ได้อย่างดีด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านพี่เก่งก็ขายทางอินเทอร์เน็ต
<laughs> ใช่ครับผม
ครับผมพี่เก่งครับแนะนำตัวนิดนึงครับสวัสดีครับผมเบ้อารักษ์ครับ
ได้ครับสวัสดีครับผม ครับผมฐานันปฏิพันธาดานะครับ
ครับผมตอนนี้ทำอาชีพอะไรครับ
จริงๆอดีตเนี่ยเป็นสถาปนิก แต่ว่าปัจจุบันก็ทำงานทางด้านที่เรียนมาเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆก็มาทำงานอดิเรกก็เป็นส่วนใหญ่จนแทบจะกลายเป็นงานประจำไปแล้วนะ
ครับ ครับ งานอดิเรกของพี่นี่คือ
เกี่ยวกับบอนไซ
บอนไซ
ครับ
บอนไซนี่ ทำไมถึงชอบบอนไซก่อนดีกว่าครับ
ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับคุณเป้ก็คือเด็กๆไปประทับใจหนังสือเล่มหนึ่งในร้านหนังสือนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้นไม้ในหน้าปกเนี่ยมันเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วทำไมมันมาอยู่ในกระถาง
ครับ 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 ครับ
พอเปิดไปปุ๊บอ๋อนี่มันเป็นของย่อส่วนนี่เป็นของ
ตอนอายุเท่าไหร่นี่
10 กว่าขวบได้ตอนนั้น
ไปดูแล้วไงฮะ
ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าสนใจก็ไปร้านเนี้ยทุกวันเลยครับไปแบบไปคัดลอกแล้วก็ออกมาจดหน้าร้านเพราะว่าเด็กๆไม่มีเงินซื้อใช่
ครับ ไม่มีตังค์เออฮะ
เรารู้สึกแล้วพนักงานเขาก็เห็นเราเป็นเด็กเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็คือสมัยนั้นก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีใครจะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบอนไซใช่ไหมครับ
อืม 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 ครับ
เราก็เลยมาลองกับไม้ของเราเอง ลองปลูกจากเมล็ดเลยเป็นต้นมะขามจำได้เลย
อ่าฮะฮะ
นะแล้วก็ปลูกมาก็ สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างลองผิดลองถูกไปเรื่อย
ต้นมะขามแล้วก็มาตัดแต่งเหรอครับ
ใช่ใช่จากเมล็ดเลยกว่าจะโตขึ้นมาเท่านิ้วโป้งนี่3 ปี2 ปี <laughs> มันใช้เวลานานมาก
ทำไมครับต้นทำไมต้องเป็นมะขามอะครับ
ก็เลย จริงๆแล้วบอนไซมันทำจากต้นอะไรก็ได้
ครับผม
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยขอให้เราเนี่ยทำแล้วย่อส่วนก็แล้วกันให้มันเหมือนต้นไม้ใหญ่
ครับ ครับ
เมื่อเราทำเสร็จเป็นแบบนี้ปุ๊บเราถึงเรียกว่าบอนไซ จะทำจากมะขามโมกมะสังได้หมด
มันง่ายหรือมันยากพี่
จริงๆมันมีรายละเอียดเยอะนะครับเยอะแล้วก็ใช้ระยะเวลา
ใช่ไหมเพราะว่า เนี่ยดูดิแต่ละอันนี้มันจะมีลวดมีอะไรขึงไว้
มีใช่เคยบอกว่างานบอนไซเนี่ยเป็นงานศิลปะที่ เราเนี่ยต้องตกแต่งด้วยคน
ครับผม
คือต้นไม้เนี่ยสร้างมาส่วนหนึ่ง
ครับ
นะสร้างลำต้นสร้างกิ่งแต่ว่าคนเนี่ยผู้สร้างเนี่ยก็ไปกระทำกับเขาอีก
ครับ
ร่วมมือกันระหว่างธรรมชาติกับคน
ครับผม
จนออกมาเป็นบอนไซอย่างที่เห็น
หลังจากที่พี่เริ่มสนใจแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วไปเรียนสถาปนิกมาแล้วยังไงต่อครับแบบ
อ๋อจริงๆแล้วผมก็เหมือนคนทั่วไปแหละก็คือมันอยู่ในใจเรานะครับแล้วก็เล่นบ้างปลูกบ้างแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงหมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไปเรื่อยใช่ไหมครับแล้วก็ไปเรียนทางด้านสถาปนิกมาแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในใจตั้งแต่เด็กๆ
ครับ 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 อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันระเบิดออกมามั้งฮะแล้วเราก็เลยสร้างมันแล้วก็ไปญี่ปุ่นด้วยไปเห็นบอนไซที่เป็นประเทศต้นกำเนิดจริงๆก็รู้สึกประทับใจ
ครับ อ๋อญี่ปุ่นนี่จะเป็นต้นกำเนิดบอนไซ
ใช่แล้วครับญี่ปุ่นกับจีนสองประเทศเลย
อ๋อเป็น
ไปเห็นปุ๊บโอ้โหคุณเป้ครับ
ครับ
ตะการตามาก ก็เลยประทับใจอินเลยก็เลยยิ่งหนักไปใหญ่ก็เลย
อินเลยชอบเลยความฝันในวัยเด็ก
เริ่ม import เข้ามาเริ่มสั่งเข้ามาปลูกเล่นๆก่อน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพอมันเริ่มเยอะเริ่มเยอะก็มีส่งประกวดบ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็มีคนเริ่มขอเข้ามาดูที่บ้านขอแบ่งซื้อ
ครับ ครับ
แรกๆนี่ไม่ขายเลยเพราะว่าทุกต้นหวงหมด
อ่าฮะ
แต่ทีนี้พอเริ่มหนักเข้าหนักเข้าเราก็เริ่มแบ่งปัน
อืม
ทีนี้พอเรารู้สึกว่ามันเป็นช่องทางการขายได้นี่ก็เลยเริ่มเปิดเว็บไซต์เปิด
ครับ
Facebook ขึ้นมา
คือเรามีฝีมือมีความรู้พอที่จะทำในการขาย
ครับผม ใช่ใช่ใช่
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะไม่รู้เลยนี่จะหาความสนใจความ
ต้องเริ่มต้นจากศึกษาก่อนทางอินเทอร์เน็ตก็ได้หนังสือก็ได้เริ่มถามตัวเองว่าเรารักใจรักต้นไม้ชนิดนี้มากน้อยแค่ไหน
จากไหน ศึกษา ครับเพราะมันเป็นงานที่ต้องใช้พลังงานพลังกายพลังใจเยอะเหมือนกันเนาะ
นั่น อ่า ก็ในระดับหนึ่งฮะในระดับหนึ่งเพราะว่ามันต้องอาศัยความรู้เชิงเกษตรด้วยไงฮะต้องดูแลเป็นรดน้ำให้ดินให้ปุ๋ยใช่ไหมฮะ
ครับ อืม อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นต้องใช้เชิงศิลปะด้วยตัดแต่งเขาให้เขามีรูปทรงที่ถูกต้องตาม
ครับผม
standard ที่เขาเล่นกัน
ทำมากี่ปีแล้วครับพี่
โอ้โหตั้งแต่10กว่าขวบปัจจุบันก็40ต้นๆแล้ว
อ๋อนี่คือมีตลอดมีทำมาตลอดบอนไซ
ก็เล่นบ้างเลิกบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามาหนักสุดประมาณ8-9 ปีเนี่ยครับที่มาจริงจัง
ขายเนี่ย
ขายประมาณสัก3 ปี4 ปี
แล้วตอนนี้เรียกว่างานสถาปนิกก็เริ่มทำน้อยลงแล้ว
น้อยลงมีกับญาติๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยกันนิดๆหน่อยๆมีบ้างครับ
ผมถามเล่นๆแบบคนไม่มีความรู้นะครับเพราะว่าเราเป็นเกษตรศาสตร์เนี่ยเกษตรศาสตร์นี่เราจะพาคนไปทำอาชีพที่อยู่ได้อย่างมั่นคง
ครับผม เอาเลยครับ ครับผม
บอนไซนี่มั่นคงไหมครับสำหรับพี่ในตอนนี้
ผมว่ามั่นคงนะในสำหรับผมนะแต่คนอื่นผมไม่รู้นะเพราะว่า
อืม เพราะว่ามีพี่มีฝีมือ
ผมเริ่มจากใจรักก่อนผมไม่ได้เริ่มจากการที่ว่าเอ้ยธุรกิจนี้มันต้องใช้เงินทุนลงทุนเท่าไหร่เราไม่ได้เริ่มในประเด็นนั้นมา
ครับ อ่า ครับ
คือเราเริ่มจากเราเลี้ยงใจรักไม่ได้ทำธุรกิจทางด้านบอนไซมาก่อน
ครับผม
หนักเข้าหนักเข้าเราก็เริ่มแบบมีฝีมือเริ่มทำเป็นเริ่มเลี้ยงเป็น มันก็เลยกลายเป็นธุรกิจในเวลาต่อมาครับคุณเป้
คุณผู้ชมครับ
ครับ
เริ่มธุรกิจอะไรก็ตามนะครับถ้าเกิดเริ่มจากใจรักเนี่ยเรื่องต้นทุนมันจะเป็นเรื่องที่เรามองไม่เห็นละแต่ว่าผมถามนิดนึงครับในฐานะที่ผมอาจจะไม่ได้ใจรักบอนไซขนาดนั้นนะครับต้นนี้เท่าไหร่ครับ
ครับ <laughs> อ๋อตรงๆเลยนะ
<laughs> ตรงไหมฮะ
ต้นนี้450,000ครับผม ครับ <laughs> มีบางต้นแพงกว่านี้ครับคุณเป้อย่าเพิ่งตกใจไปบางต้นที่เขาเล่นกันก็หลักล้านฮะมี
โอ้โห หมายความ
ครับ
ว่าการทำบอนไซเนี่ย มัน ราคาขนาดนี้มันไม่ได้แพงขึ้นมาได้โดยที่มัน
มัน
ในอากาศมันต้องมีรายละเอียดในความแพงของมันใช่ไหม
ใช่ราคาอย่างนี้ครับคุณเป้ราคามันขึ้นอยู่กับ3ปัจจัยนะครับอันดับแรกคือสายพันธุ์ก่อน
ครับผม ครับผม ครับ
สายพันธุ์พวกนี้มันไม่ได้หาซื้อในเมืองไทยได้มันต้องมีการนำเข้ามา
นี่คือต้นอะไรครับ
เขาเรียกว่าโตโช
โตโช
หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าจูนิเปอร์
จูนิเปอร์
นำเข้าจากญี่ปุ่น
ต้นจริงมันใหญ่ได้ไหมครับ
ต้นจริงมันใหญ่เลยฮะประมาณ2 เมตร3 เมตรใช่แต่ทีนี้เขาก็เอามาทำเป็นบอนไซแล้วมันก็ถูกบังคับการเติบโต
เอาละครับ ครับ
นะฮะ
นี่มันเริ่มจากต้นจากรากเลยป่ะครับหรือว่ายังไง
เริ่มจากการไปขุดตอมาจากในธรรมชาติ
อ๋อตอ
ไปไล่ล่าตอจากในป่ามา
ครับครับ
ขุดตอเขาจะเรียกว่ายามาโดริเป็นไม้ขุดจากป่า
ครับ ครับ
ซึ่งปัจจุบันญี่ปุ่นไม่ให้ขุดแล้ว
อ๋อ
พวกนี้ก็เลยเป็นมรดกเก็บเก่าตั้งแต่ตระกูลลงมาเรื่อยๆ
ครับ
มันก็เลยมีมูลค่ามากกว่าไม้ที่เกิดจากเนอร์เซอรี่
ครับ
เนอร์เซอรี่ก็คือเกิดจากการชำตอนแต่ถ้าไม้ที่ไปดึงจากป่ามาเนี่ยมันจะหายากเป็นอีกมูลค่าหนึ่ง
ทำขึ้นมาอ่าฮะ โอ้โหมีรายละเอียดนะครับผมเดี๋ยวต่อไปนะครับผม
ใช่ใช่ ครับ
เบรกหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องวิธีการปลูกแล้วก็ลักษณะเด่นของบอนไซรบกวนพี่สอนผมทีละขั้นตอนเลยได้ไหมครับ
อืม ครับผม โอ้ยสบายมากยินดีเลยครับคุณเป้
ครับผมก็เดี๋ยวเจอกันเบรกหน้านะครับผมมาล้วงลึกกันเรื่องบอนไซนะครับผมว่าทำไมมันถึงราคาพุ่งกระฉูดได้ขนาดนั้น
ครับ
โหนี่มันหน้าตามันแทบจะไม่เหมือนต้นไม้เลยนะครับผม
ครับมันคล้ายๆไม้พลาสติกบางคนจะนึกว่าของปลอมแต่จริงๆแล้วมันเป็นของจริงเลย
โอ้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  จะปลูกงอหรือรานสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์